รายการนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องตาสองฟิชชิ่งอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ก็ มีโปรเจกต์งานใหม่มาเพิ่มอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ พอดีผมได้ไปเห็น ในเน็ตเห็นนะหลายคลิปทำการแต่งรอกในการเพิ่มคลิกเสียงให้กับรอกเบสหรือรอกหยดน้ำของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทำใส่กับรอกนี่แหละครับแบ็คเดีย ตัวที่แต่งไว้ให้ลูกชายผมนะครับโดยการจะใส่กิ๊กเสียงนะครับกิ๊กเสียงผมก็สั่งจากทางออนไลน์มานะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ ถ้ายังไงก็ให้ เพื่อนๆทักแชทถามทางร้านเขาก่อนแล้วกันนะครับว่ามันใส่กับเฟืองของเราได้ไหมหรือถ้าจะให้ดีเลยผมแนะว่าให้เพื่อนๆถอดเฟืองของเพื่อนๆออกมาเสร็จปั๊บให้เพื่อนๆวัดอย่างเงี้ยครับวัดวงนอกนะครับไม่ต้องวัดวงในเพราะว่าวงในของเขาจะเท่ากันกับรอกโดยทั่วไปอยู่แล้วครับให้เราวัดวงนอกครับเนี่ยประมาณว่าอย่างนี้เลยครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวอร์เนียนะครับนี่วัดอย่างนี้เลย เห็นไหมครับเพื่อนๆชัดไหม ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนครับตัวนี้ ประมาณนั้นแหละครับอันนี้ ครับเนี่ยให้เราวัดเฟืองอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าข้างในนี้ สาเหตุที่ผมให้วัดแต่เฟืองวงนอกไม่ให้วัดข้างในเพราะว่า ตัวที่ได้มาเขาจะพอดีกันอยู่แล้วครับเนี่ย ครับ บางตัวบางรุ่นเขาก็จะเต็มวงพอดีเลยนะครับแผ่นคลิกเสียงเขานะครับเนี่ยครับอันนี้แหละครับหน้าตาของแผ่นคลิกเสียงของเขานะครับ <coughs> จะประมาณอย่างนี้ครับ มีอยู่4แผ่นครับเพื่อนๆก็จะมี แผ่นคลิกเสียงแล้วก็ผ้าเบรกแล้วก็ตัวปิดผ้าเบรกแล้วก็ตัวกดเสียงครับตัวนี้ครับเนี่ยมีอยู่4แผ่นนี่แหละครับ ส่วนของเก่าก็ ที่แกะมาแล้วก็ให้เพื่อนๆเอาเก็บไว้นะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับ เราจะใช้ตัวนี้แทนเลยครับตัวที่เราสั่งซื้อมานะครับ ก่อนอื่นก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำความสะอาดเฟืองตัวนี้แหละครับเฟืองที่จะรับคลิกเสียงเนี่ยแหละครับ ทำความสะอาดเฟืองตัวนี้ให้สะอาดเลยนะครับให้ไม่มีคราบน้ำมันครับก็ น้ำยาล้างรอกก็ได้หรือไม่ก็นั่นแหละครับสไลด์ผมครับง่ายๆเลยครับ เช็ดกันล้างให้สะอาดให้เขาไม่ติดมันเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะ ตัวที่เป็นคลิกเสียงเนี่ยครับเขาจะเป็นแผ่นเทปกาวสองหน้าครับมาครับให้เราติดข้างในนี้นะครับ ครับ วิธีติดก็ง่ายๆครับหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับเพื่อนๆเราพยายามปิดนะครับเอาทาบให้ตรงรูเลยนะครับเน้นว่าให้ตรงรูนะครับ ไม่ต้องสนใจวงที่เหลือตรงนี้นะครับให้สนใจตรงนี้ครับ ตรงที่ตรงรูครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลอกแผ่นกาวแล้วผมติดเดี๋ยวผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะมันต้องใช้สองมือครับ นะครับ หลังจากที่ผมลอกกาวเขาแล้วนะครับเพื่อนๆเน้นเลยนะครับเน้นมือนิ่งๆเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูให้ตรงวงนะครับ ดูให้ตรงวง ก็ เราก็อย่าเพิ่งไปกดทับเขานะครับ ให้เคลียร์มุมให้เขาก่อน เขาจะยังไม่ติดหรอกครับ เพราะว่าถ้าเขาจะติดแน่นคือเราจะเอาไดร์เป่าผมนะครับเพื่อนๆ ทำให้เขา เกิดความร้อนเขาก็จะติดดีอยู่ครับเป็นธรรมดาของพวกสติกเกอร์นะครับเพื่อนๆสติกเกอร์กาวสองหน้าเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ พอเรามั่นใจว่าตรงแล้วเราก็กดทับไปเลยนะครับ ครับ กดทับไปเลย วิธีเรียงวิธีติดตั้งของเขาก็ถ้ายังไงก็ ในวิธีการติดตั้งผมก็ตอนผมสั่งเขาก็มีอธิบายบอกอยู่นะครับให้เพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันนะครับหรือถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็มาเปิดคลิปของผมดูได้ครับ พอเราติดได้อย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวผมจะต้องไปเอา พวกไดร์เป่าผมมาเป่าเขานิดหน่อยนะครับให้เขาเกิดความร้อนเพื่อกาวจะได้ยึดติดดีนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมไปเอากาวเป่าก่อนนะครับเอาที่เป่าลมร้อนนะครับเป่า ครับ เนี่ยครับหลังจากที่เราเอา ไดร์เป่าผมเป่าเพื่อให้เกิดความร้อนเสร็จปั๊บ กาวสองหน้าเขาก็จะติดแน่นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ เดี๋ยวให้เขาเย็นสักหน่อย ครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จปั๊บก็เหมือนเดิมครับ เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบนะครับเพื่อนๆ แต่งไปแต่งมานี่ก็จะหมดเป็นพันแล้วนะครับเพื่อนๆ โดยความชอบครับเพื่อนๆใส่ตัวส่วนนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับใส่จาระบีให้เขาครับ เพราะว่าเราไปล้างเขาออกหมดแล้ว ก็ขั้นตอนการถอดขั้นตอน การประกอบก็ไปเปิดดูคลิปของผมที่ทำไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ รอกตัวนี้ได้ทำการอัปเกรดไปเยอะอยู่นะครับ ก่อนอื่นมาเลยก็ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนให้เขา แล้วต่อมาครั้งที่สองก็เนี่ยแหละครับ เพิ่มกิ๊กเสียงให้รอก พอดีเห็นช่วงนี้กำลังเป็นกระแสกันอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็เลย มาทำลงเล่นๆดูครับไม่ยากครับขั้นตอนเขา ถ้าไงก็ ดูช้าๆตามคลิปแล้วกันนะครับการใส่กิ๊กเสียงของรอก เน้นว่าเวลาเพื่อนๆสั่งซื้อนะครับจากเส้นทางออนไลน์ครับ จะให้ดีให้เพื่อนๆวัดตามที่ผมบอกก่อนนะครับวัดขนาดเนี่ยวงรอกเนี่ยครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ก็ไอ้วงในนี้เขาจะให้มาพอดีของเขาอยู่แล้วนะครับมันจะเหลือบ้างบางรุ่นก็จะเต็มเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถูกครับราคาอยู่ที่ประมาณ ก็300 บาทแล้วกัน300ถ้วนครับรวมส่งครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ ครับ เราก็จะได้กิ๊กเสียงในรอกเบสไว้ใช้งานนะครับเพื่อนๆ นี่ผมก็จะใส่จระบีให้เขา เน้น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 ว่าเน้นเน้น ยังไม่รู้เลยนะครับว่าโปรเจกต์หน้านี่ผมจะทำอะไรเพิ่มอีกนะครับกับรอกตัวนี้รอกราคาหลักร้อย ตอนนี้ปาไป2อย่างแล้วครับเปลี่ยนลูกปืนเป็นเซรามิกแล้วก็ติดกิ๊กเสียงให้เขานะครับ ครับเดี๋ยวมาดูการประกอบกิ๊กเสียงต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือผ้าเบรกของเขานะครับเพื่อนๆผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกสักหลาดนะครับเพื่อนๆตัวนี้ จะดีกว่าของเดิมที่ติดรอกมาแล้วนะครับเนี่ยจะดีกว่านะครับจะดีกว่านะครับ ตัวที่เขาให้มา พยายามใส่เรียงให้ถูกนะครับเพื่อนๆ จะเป๊ะพอดีเลย จะเป๊ะพอดี นี่ ครับ เป็นเลย แล้วก็กิ๊กเสียงนะครับส่วนที่เป็นแหลมๆนี่นะครับเพื่อนๆส่วนที่เป็นแหลมๆนี่นะครับ ให้เราใส่ลงตรงร่องบากนี้นะครับเพื่อนๆร่องบากที่เป็นบากนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไป พยายามไล่เขานะครับ ยังไม่ได้ออกไปเทสสักทีเลย มัวแต่นั่งแต่งอย่างนี้ <coughs> เป็นไข้หวัดนี่เป็นยาวนานเลยนะครับเพื่อนๆรักษาดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ครับ ก็จะประมาณนี้ สปริงดันฝาสปูล แล้วก็ใส่ตัวครอบสปูล ครับ แล้วก็ไล่น็อต เน้นว่าเวลาเพื่อนๆทำก็ค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆ ใจเย็น ครับมีสมาธิกับเขาหน่อย ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขามันเยอะครับเพื่อนๆหล่นหายไปงานงอกเลยครับ พอตึงมือครับเวลาขันน็อต เสียดายอยู่อย่างเดียวนะครับ น่าจะให้เป็นบูท สามารถเปลี่ยนใส่ลูกปืนได้นะครับเสียดายมากลองตัวนี้ ครับ ขั้นตอนการประกอบ เหมือนเดิม ขันแค่พอตึงมือนะครับเพื่อนๆอย่าไปฝืนเขาครับ ขันแค่พอตึงมือครับ ไม่หลุดหรอกครับ ครับ แค่พอแน่น ต่อไปเดี๋ยวมาขันน็อตเข้าอีก2ตัวนะครับ เห็นไหมครับเวลาผมถอดผมก็จะเรียงไว้เวลาประกอบผมก็จะไล่ตามเลยครับ ฝาครอบเขาควายนี้เขาก็มีขายนะครับ ตัวแต่งเขานะครับ เนี่ย สีดำสีแดงสีเหลืองสีทองอะไรก็มีหมดนะครับเพื่อน ประกอบเข้าคืน ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมา อันนี้เดี๋ยวเก็บของก่อน เช็ดทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวจะมาทดสอบกิ๊กเสียงกันนะครับ ครับ ก่อนเช็ดถูๆก็ก่อนครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา เทสเสียงของรอกสักหน่อยนะครับเพื่อนๆว่าเสียงของเขาจะประมาณไหน พอเราใจได้ไหมกับรอกราคาหลักร้อย ที่ลองเอามาแต่งมาโมดูครับ เดี๋ยวก่อน ปิดเบรกก่อน รับอาล่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับอาจจะไม่แบบ เปรี้ยงป้างเหมือน รอกสปินนิ่งนะครับ อาจจะเสียงไม่ใสนะครับ เพราะ body เขายังเป็นพลาสติกแข็งอยู่ครับเพื่อนๆแต่ได้เร้าแน่ครับถ้าโดนจะโดครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดครับ รอกไม่ได้พังนะครับเนี่ย แต่เป็นจากการใส่กิ๊กเสียงของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เสร็จไปอีกงานนะครับเพื่อนๆกับการ modify รอกของตัวเอง ก็ทำไป2อย่างละเดี๋ยวดูรอบหน้ารอกตัวนี้ จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนอีกนะครับเพื่อนๆสนุกดีครับสนุกดีครับกับการได้ modify รอกของตัวเองนะครับ ส่วนปลาก็ยังไม่ได้ออกหรอกครับหาหมายยังไม่เจอ นั่งแต่งรอกเล่นๆดูไปก่อน ครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจให้ผมด้วยเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาทำลงไว้ให้ดูอีกนะครับ ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ